น้อง2,500ได้ไหมคืนนึง
ต้องแพงกว่านี้เนาะ
ต้องแพงกว่านี้
Okay.
เขาเข้ามาทางด้านหลังใช่ไหมแล้วก็แบบมากอดผมเลยแล้วก็แบบเฮ้ยอะไรนะถึงเนื้อถึงตัวขนาดนี้เลยเหรอ
No.
กูเป็นโรคประสาทถามว่า
ถั่วดำก็ชอบหมด
บอโต้กูก็ซื้อให้เราจะกินสิ
ไว้จะตา
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัยกระเตาะ
สวัสดีจ้า
อยู่กับเซฟนะคร
แอันจ้า
บ แล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษเนาะที่มาจากโรงเรียนชื่อดังย่านลาดพร้าวครับผม
เลิศ
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ พูดไม่ยากกับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริง
สวัสดีครับทริกเกอร์นะครับมาจากหอวังลาดพร้าวครับผม
เอ
นี่ก็เป็นญาติของคุณคริสหอวังนะ
๊
เฮ้ยเขาเป็นคนสร้างโรงเรียนหรือเปล่าพี่
ไม่ใช่
เออไม่ใช่
พุทธหอวัง
หลังวัง
หลังวังหรือวังหลัง
วังหลังใช่ไม่ใช่นะวังหลัง
หลายวังมากตอนนี้
ไม่รู้กูไม่รู้นะ
หรือจะเอา
ไม่ได
ไป
้
มากันต่อเร็วยังไง
มาต่อเรียนอยู่ชั้นไหนแล้ว
ตอนนี้ผมอยู่ม.5 ครับผม
อ๋อม.5
ใช่
แล้วคือเรียนแบบสายอะไร
เรียนวิทย์คณิตครับ
เรียนคณิตเหรอเรียนรู้เรื่องปะ
เฮคณิต
ก็เอาเรื่องอยู่
ยากนะ
เอาเรื่องอยู่
เหนื่อยครับเหนื่อยจริง
ใช่วิทย์คณิตอะเฮ้ยดำมันก็เรียนวิทย์คณิตไม่ใช่เหรอ
ผมก็วิทย์คณิต
อ๋อเหรออุ้ย
ใช่
ไม่เหมาะไม่เหมาะไป
ว้าว
มาต่อเราต่อแล้วยังไง
อ่า
แล้วแบบอยากจะเข้ามหาลัยที่ไหน
ก็จริงๆผมเรียนวิทย์คณิตมาใช่ไหมครับแต่ว่าอยากเข้านิเทศจุฬา
ฮะ
อ๋อ
สายนิเทศทำไม
ใช่ครับ
คนละขั้วเลยปะ
อ่ะ
ใช่มันเหมือนข้ามสายเลยคือตอ่นแรกจริงๆที่เลือกวิทย์คณิตเพราะแบบยังไม่รู้จะเรียนอะไรแต่ว่ามันไปได้หลายสายใช่ไหมครับแต่พอมาแบบ
ใช อืม
จริงๆแล้วแบบชอบทางการแสดงก็เลยอยากไปทางนิเทศแล้วก็แบบชอบเรื่อง production อะไรประมาณนี้ด้วยครับ
อืมดีแล้วดีแล้ว
อ๋อคือชอบสายทางบันเทิงอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้วจริงๆแบบดาราที่ชอบก็เรียนอยู่นิเทศจุฬาด้วยก็เลยชอบ
ใช่ก็จะไปสายบันเทิง ใคร
เราชอบเป็น
พี่อัพภูมิพัฒน์ครับผม
Okay.
อ๋อชื่ออัพปะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวให้ขึ้นรูปให้
อัพ อัพที่เล่นเล่นเล่นซีรีส์เรื่องอะไรนะ
ตรงนี้ นับสิบจะ
น่า
เสียจูบ
จูบ
แล้วก็เล่นหนังปะอะไรสักอย่างอ่ะหุ่นพยนต์ปะ
ใช่หุ่นพยนต์ครับใช่
นี่ก็เป็นไอดอลเลย
ใช่
เป็นไอดอลของเขาเลยของคุณอัพเป็นไอดอลของเขาเลยแล้วอันนี้เดี๋ยวถามอันหนึ่งชอบการแสดงชอบจากประเด็นนิเทศแล้วใครพาเข้ามาทำงานตรงนี้
ครับ ก็ได้มีโอกาสมาทำงานตรงนี้เพราะแบบพี่เติ้ลเป็นคนติดต่อผมมาแล้วก็แบบ
คุณต้นที่แบบหุ่นเพรียวๆอะไรเหมือนกับ
ใช่
สวยๆเหมือนอะไรอย่างนี้ปะ
สวยเลิศตัวแม่ตัวแฟชั่นนะครับผม
โอเค แฟนิสต้านิสต้าเลยคุณเติ้ลเดี๋ยวให้ขึ้นรูปให้นี่ค่ะรูปคุณเติ้ลนี่แล้วก็ไอจี
คือถ้าใครสนใจติดต่องานน้องทริกเกอร์สามารถติดต่อได้ที่ผู้จัดการของน้องได้เลยเนาะ
ใช่คือชื่อพี่เติ้ล
ได้ครับ
อยากเข้านิเทศเพราะว่าอยากทำงานเบื้องหน้าหรือเบื้องหลัง
ครับ ส่วนตัวชอบเบื้องหน้าครับผม
เบื้องหน้าเป็นนักแสดงอะไรเลยแล้วถนัดอะไร
ใช่ครับ ก็จริงๆเกี่ยวกับเบื้องหน้าใช่ไหมครับสิ่งที่เคยทำมาก็มีพวกแข่งร้องเพลงแข่งเต้นประมาณเนี้ยครับแล้วก็เคยมีโอกาสถ่ายหนังสั้นการแสดงมาบ้างประมาณนี้ครับผม
อื ม อืม
แล้วเต้นนี่คือเต้นอะไร
เต้น cover ครับเป็นเต้นแบบแข่งเต้นแนว K-pop T-pop ประมาณนี้ครับ
อืม
เต้น cover เพลงเกาหลีเพลงแบบว่าเขาเรียกบอยแบนด์อะไรพวกนี้ใช่
เกาหลีเแล้วเพลงไทยอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ไหม
ใช่น่าจะชอบเป็น feel แบบบอยแบนด์แล้วเคยฟอร์มวงเพื่อเป็นบอยแบนด์ปะ
ยังไม่เคยครับเคยมีแต่ฟอร์มวงไปแข่งเต้นงานตามงานประมาณนี้
ในค่ายหนังค่ายละครหรือค่ายเพลงติดต่อก็ได้นะ
หมายว่า
อ่า
ถ้าต้องการแบบนักร้องที่เข้าไปเต้นได้เชิญเขาได้เลยค่ะ
หรือจะนักเต้นที่เข้าไปร้องก็ได้นะ <laughs> ก็คือแบบว่าอันนี้คือเป็นกลุ่มเพื่อนๆที่รวมกันเต้นหรือว่าไง
มีเพื่อนด้วยครับแล้วก็แบบฟอร์มกันมาจากหลายๆที่แบบตอนนั้นคือแบบไปในกลุ่มแข่งเต้นแล้วก็ฟอร์มทีมกันมาแล้วก็มาซ้อม
คือหมายว่ามันไม่ใช่เพื่อนที่จะมาจากโรงเรียนเดียวกันหมดใช่ป่ะ
มีใช่ครับมีโรงเรียนอื่นด้วย
ไม่อื่นด้วยคือแบบแค่ไม่มี community ของเด็กที่เต้นเลยอย่างเงี้ยเหรออ๋อใน
ใช่ใช่ครับ
Facebook หรือว่า
ในโอตอนนั้นหาใน Open Chat ครับในไลน์แล้วก็มี Facebook ด้วยใช่เป็นกลุ่มในเพจ Facebook
อ๋อคือเขาจะมีเป็น community ของคนที่แบบเต้น
ใช่ครับ
cover โดยเฉพาะ
เต้น
ใช
เลยอย่างเงี้ยเหรอ่เออมันก็เป็นเต้นอะไรอะ
cover เธอก็ชอบเต้นนี่ ก็เห็นเขาไปที่โน่นบ่อยไม่ใช่เหรอ
เป็นไรเป็นไรอ่ะ
เต้นอะไร เต้นตอนอาบน้ำเหรอ
เห็นไปบ่อยไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่ไปดูไปดู
เอาไปดูไม่ได้ไป
Okay.
ไปดูไม่ได้ไปเต้นไปด
เต้นพี่เซฟไม่ได้ไปเต้นนะไปดู
ู
แล้วได้ข่าวว่าเราเป็นประธานนักเรียนด้วยเหรอ
ใช่ครับ
กูได้แล้วแฟนเป็นประธานนักเรียนแฟนเป็นประธานนักเรียน
แฟนผมเป็นประธานนักเรียนมาเนี่ยเอ้ย
ประธานนักเรียนเป็นยังไงลูก
ทำอะไรบ้าง
มันเป็นงานที่แบบดูแลแบบคนทั้งโรงเรียนเลยมันแล้วแบบมันจะดูแลเกี่ยวกับกิจกรรมทุกอย่างของโรงเรียนเลยครับผมพวกงานไหว้ครูแต่แบบอย่างที่ผมมีงานหลักๆที่เคยได้ทำมาคือเป็นโปรดิวเซอร์งานเดินแบบโรงเรียนด้วย
อืม
ใช่เป็นอีเวนต์หลายๆอย่างของโรงเรียนก็คือคณะกรรมการนักเรียนจะเป็นคนรับผิดชอบหมดเลย
ใช่เพราะเป็นประธานนักเรียนเนาะฝึกไว้ลูกเดี๋ยวได้เป็นประธานสภา
ใช่ครับ
เฮ้ย ผมไม่เกี่ยวนะอันนี้
แล้วทำกีฬาสีอะไรด้วยอ่ะเป็นอะไรบ้างเป็นกีฬาในกีฬา
ก็ปีที่แล้วใช่ไหมครับที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสเป็นดรัมเมเยอร์ของคณะสีตัวเองด้วยครับ
เคยเป็นด้วยปะเคยเป็นดัมเบลเยอร์ด้วยปะ
แต่ไม่ได้เหรอ ไม่จริงตอนกีฬาสีเราอยู่แผนกพวกอาหารไง
อ๋อ
อ่า
ทำไมอ้วน
คือไม่ได้แจกเขานะกินเอง คือหยิบให้น้องว่าหิวไหมหิวไหมน้องๆก็หิวไหมน้องๆก็กินเองไปด้วยอะไรอย่างงี้เออ
เออ เออ
แล้วเราเป็นตำแหน่งอะไรในกีฬาสีนะ
เป็นพิธีกรของงานใช่ครับ
ไม้เลย อ๋อเป็นพิธีกรครับ
ปีนี้เป็นพิธีกรเหรอ
ใช่แต่ว่าปีที่แล้วเป็นดรัมเมเยอร์ครับ
เป็นหลายอย่างซะเหลือเกินเลยนะเธออะ
คือ กีฬาสีของโรงเรียนมันจะมีปีละครั้งเหรอยังไง
ใช่ครับใช่ปีละครั้งเดียว
อ่า ดรัมเมเยอร์คือมีไอ้ไม้
ใช
ใช่
มันจะมีแบบโยนเยินอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
่ ใช่ครับใช่
โยนได้ใช่ไหม
เคยโดนแบบ
พัวเขาที่
เคย
พัว
หัวแม้
ตอน
มา
เพราะมันต้องซ้อมอ่ะ
ครั้งนั้นที่ผมซ้อมใช่ไหมครับผมแล้วแบบฟาดแล้วหัวโนเลยหัวแตกด้วยเข้าโรงพยาบาล
เออ นั่น
แล้วเราเคย
จริงๆกันจริงๆไม่เคยอันนั้นฮอร์โมนหรือเปล่า
ฟาดคนอื่นนะ เขาชอบนะความเจ็บปวดอ่ะพี่แอนนา
ชอบเสพติดความเจ็บปวดใช่หนักเท่าไหร่ยิ่งดี
จริงเหรอ เฮ้ย
คือง่ายว่าเอานี่เอาหัวทุบแล้วก็เอาปลายแทงนางชอบ
โอ้โห
กูหรือมึง
เอาแล้วเอาแล้ว
ที่เมื่อกี้เราพูดกันถึงเรื่องที่เราเป็นเด็กกิจกรรมเนาะแล้วก็มีสังคมของคนที่เต้น
ครับ
cover ด้วยกันอย่างเงี้ยที่เราคุยกันก่อนที่เราจะถ่ายรายการนะว่ามีแบบว่าเรื่องราวที่มันแบบ
เสียวอีกแล้วเหรอเสียวในวัยกระเตาะ
เสียวๆ ทำไมกระต๊อ
เจงอ่ะเล่า
เราสิยังไง
เล่าสิ
ก็ตอนนั้นใช่ไหมครับคือมันเป็นเหตุการณ์ตอนผมแบบไปซ้อมเต้นกับทีมแล้วทีนี้คือเหมือนแบบมีพี่คนหนึ่งเขาเป็น LGBT
อืม
แล้วเขามา
หวานสายหวานเขาเรียกสายหวาน
อ่าผมยาว
ผมสั้นผมยาว ผมยาวด้วย
อ่า
ผมยาวประมาณไหนประมาณนี้หรือประมาณนี้
ประมาณนี้
ก็ยาวอยู่นะ ก็ผมคนนั้นหรือเปล่าก็ถ้าผมยาวอะ
ไม่ใช่ ผมกำลังนั่งพักแล้วเขาเข้ามาทางด้านหลังใช่ไหมแล้วก็แบบมากอดผมเลยแล้วก็แบบ
No.
ก่อนเลย
ใช่คือจริงๆเคยรู้จักกันมาแบบส่วนตัวนิดนึงอยู่แล้วแต่แบบตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเขาแบบชอบผมครัชอะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบ
ชอบจริงๆหรือว่าแค่เล่น
ชอบจริงเขาชอบ
Okay.
ชอบจริงๆ
จริง
ชอบจริงใช่ไหม
อ๋อ
นั่นแหละแล้วเขาก็มาแบบจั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 บอะไรประมาณเนี้ยตอนนั้นผมก็แบบเฮ้ยอะไรนะถึงเนื้อถึงตัวขนาดนี้เลยเห
แล้ว
คือจับเลยอะไรคือ
รอ
มันจับแบบนี้หรอเนี่ยจับแบบนี้ปะ
กอดคือกอด
ผมนั่งอยู่แล้วเขามากอดจากทางด้านหลังใช่
แล้วเราแบบขัดขืนต่อสู้
ตอนนั้นผมทำอะไรไม่รู้ผมแบบเฮ้ยทำอะไรอะทำอะไรทำอะไรก็แกล้งเขินๆไป
คราวหลังเชื่อพี่นะ
ทำไมครับ
เออเล่นเขาป้องกัน นี่จมูกกู
บ้งไปเลย
บอกนี่คือวิธีการป้องกันตัวถ้าว่าพวกเล่นกุ้งเข้ามาก็คือแนวนี้เลยถ้าเราไม่ได้เล่นด้วยนะก็คือ
โอเคครับเดี๋ยวออก
อืม
ศอกเลยไม่ได้คิดอะไรมากถ้าอยู่ไร
อ้าวแล้วถ้าเราเล่นด้วยเป็นยังไงพี่แอน
ก็อันนั้นเขาเรื่องของเขาไงมันเป็นความสุขส่วนตัวของเขาถ้าเขาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่า แล้วคือเราไปโดนแบบที่ไหนที่ซ้อมเต้นหรือว่าที่อะไร
ใช่คือตอนนั้นคือผมไปซ้อมแข่งเต้นเพื่อจะเตรียมงานแข่งงาน MBK แล้วผมไปซ้อมที่ MBK ครับผมก็โดน
อ่
อืม
ที่ห้องซ้อมเต้นที่
า
MBK ใช่มันเป็นเหมือน space ให้คนมาซ้อมเต้นใครเข้ามาก็ได้ครับก็เยอะครับตอนนั้นมันเป็น
แล้วคนอยู่เยอะไหมอ่ะ แต่ตอนที่เขากอดตัวเองก็คือคนอยู่เยอะอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คือคนอื่นก็เห็นด้วยอย่างเงี้ยเหรอแล้วเขาช่วยไหม
เขาก็ซ้อมของเขาไป
ตบมือกันเย้
เย้
เอ๊
อ่ะที่ไหน
ผมเป็นเด็กสยามอยู่แล้วชอบไปเดินสยาม
สยามแต่เรียนอยู่ลาดพร้าว
ใช่ อาจจะเห็นว่าแบบที่พูดมามันมีแต่ห้างใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วอะผมเป็นคนชอบเที่ยวคน
เออ
No.
เดียว
อืม
คือแบบมันเหมือนผมเป็นคนที่ extrovert มากๆใช่ไหมแล้วมันเหมือนใช้พลังงานไปแบบจนหมดแล้วผมก็อยากหาที่แบบฟื้นฟูพลังชาร์จแบตใช่ฮิวตัวเอง
ชาร์จแบต นี่ปลั๊กอยู่นี่
อ่ะไปเสียบเลย <laughs> ไม่ได้ไม่ใช่
คือแบบว่าพอดูจากน้องทิกเกอร์คนที่แบบว่าสนุกสนานเฮฮาตอนที่เราทำงานหรือว่าคุยกันอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเสร็จจากงานก็จะแบบ
อืม
เหมือนกับพักละ
เหนื่อยแล้วอยากไปชาร์จพลังให้ตัวเองประมาณนี้
คือแบ่งเว section ของการทำงานการเรียนแล้วก็การให้เวลากับตัวเองใช่ไหม
แต่พักผ่อนใช่ครับ
อืม
ก็ดีนะอันเนี้ยนี่คือรู้สึกว่าเป็นวิธีที่ดีมันอาจจะเรียกว่า extrovert ไหมเราก็ไม่รู้มันคือ extrovert หรือเปล่าสำหรับเราอะ
ใช่
ผมเคยทำแบบทดสอบ MBTI เป็นคนแบบ extrovert 100%นะพี่แบบ
จริง X X เหรอ
ผมมีความสุขที่จะอยู่กับคนอื่นทำงานกับคนอื่นแต่ว่าแบบเวลาอยู่คนเดียวมันจะเป็นการชาร์จพลังงานตัวเองมากกว่าจริงๆอาจจะเรียกว่าเป็น ambivert เป็นกึ่งๆระหว่าง extrovert กับ introvert ก็ได้ประมาณนี้
คือเวลาทำงานก็จะเต็มที่แต่เวลาอยู่คนเดียวก็คือแบบ
ใช่ครับ ได้ชาร์จพลังของตัวเอง
อ่ะโลกของกูเลยโลกของเราเลยอะไรอย่างงี้ถูกไหมพี่แอนลองบ้างดิ
ใช่ใช่ใช่
กูอยู่ไม่ได้มึงกูเป็นโรคประสาทถามว่ามีว่า introvert ไม่ว่าจะ introvert ไม่มีค่ะ
ของพี่แอนไม่ใช่ introvert ไม่ใช่ extrovert ของพี่แอนเป็นไบโพล่า ไตรโพล่าสามบุคลิกสามคน
สามคน
แรงไปนะเยเซฟ
ไม่ใช่บุคลิกสามคนนะเนี่ยมีสามคน
คนเดียว
ตัวเองเคยให้ข้อมูลไว้ว่าแบบตัวเองไปเดินที่เยาวราชอะยังไงนะ
เดี๋ยวว่าอะไร
อ๋อคือเหมือนแบบผมกำลังเดินซื้อของอยู่ทีนี้มันเป็นช่วงแบบเย็นๆแบบประมาณ6 โมงเย็นแล้วประมาณนั้น
กำลังพริ้วกำลังพริ้วกำลังสลาย
เออ แล้วเหมือนตอนนั้นไปเดินแบบเฉียดเฉียดแถบแถบร้านที่เขาแบบเออเป็นร้านอาหารประมาณนั้นเจอแบบ เขาเป็น LGBT เหมือนอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเหมือนกันเขา
ออมไชน่าปะ
คนไทยปะ
คนไทยปะ
คนไทยครับคนไทยคนไทยไม่ใช่ไชน่าไม่ใช่ไชน่าก็คือเขาเดินเข้ามาแล้วก็ถามผมว่าแบบน้อง2,500ได้ไหมคืนนึง
คนไทยด้วย
2,500หรอ
น้อยไปปะ
น้อยไปปะ
ใช่เอ้ยไม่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 
บอกไปเลยแบบ 25,000 250,000 อะไรอย่างเงี้ยเอามาก่อนก็บอกไปก่อนเนี่ยบอกการบอกราคาที่สูงขึ้นเพื่อที่จะปกเพื่อที่
โอ้ เก่งกำไร
เป็นกำไร
ไม่ใช่เพื่อที่จะเป็นการปฏิเสธใช่ไหม
เก่งกำไรสิ ใช่
แต่ถ้าเขาให้ก็มันก็มีวิธีแหละถ้าเขาจะให้ไหมล่ะถ้าเขามีเสนอมาแค่2,500 250,000ไม่มีทางเป็นการปฏิเสธแบบเบาๆ
แล้วเราตอบว่าไง
ตอนนั้นผมก็แบบไม่ครับผมไม่ขายผมไม่ขายตอนนั้นด้วยความที่แบบผมยังเก่งๆอยู่แล้วก็แบบไม่รู้จะทำตัวยังไงก็เลยบอกไป
No.
ผมไม่ขายครับผมให้ฟรี
อย่างนั้น เอ้
<laughs>
ย
อย่าลืม
อย่าลืมนะอันเนี้ย
โอเคจดจำแล้วนำไปใช้
ใช่ใช่
ศอก
อย่าลืมสิ่งที่พี่เซฟสอนไว้
ศอก
ศอกเท่านั้นที่ knock everything โอเค
ศอก ถูกต้อง
น็อก everything
ครับผม
แล้วพี่แอนล่ะใครโดนจัง
ไม่เคยนะ
แล้วอยากลองโดนไหม
ไม่เคย
อุ้ย
หยอกหยอกขอโทษขอโทษขอโทษ
ฉันไม่เคย โดนผู้ชายตีนะ
จริงเหรอ
Okay.
มันก็จะอยู่กับเธอมาตลอดฉันก็ไม่เคยโดนตีนะ
แล้วที่ผมพาเจ๊ไปโรงพยาบาลวันนั้นคืออะไรวะ
มึงกูไม่สบายค่ะ
อ๋อ
บ้า
ตอนแรกไปกับเพื่อนแล้วตอนนั้นแบบแยกไปเดินคนเดียว
อ๋อคือจะกลับแล้ว
แล้วคือหน้าเราเชื้อเชิญอะไรขนาดนั้นเดินเข้ามาถามวะ
เออ
เราอาจจะแบบหน้าตาดีหรือเปล่าหน้าตาดีหรือเปล่าไม่รู้เอ้ย
No.
โอเค มันแล้วเด้อ
ตอน
ทักที่เยาวราชแล้วในจีก็ต้องมีทักมาสิ
สืบเนื่องมาจากตอนนั้นผมเคยไปแบบไปทำผมที่ร้านนึงอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบคลิป TikTok มัน mass แล้วแบบคนติดตามก็เพิ่มขึ้นใน IG ใช่ไหมครับก็แบบมีคนแปลกๆทักมาเต็มเลยก็แบบ
อ๋อเพราะว่าเรารับรู้มาว่าเขาว่าดังจาก TikTok คลิปที่แบบไปทำผมร้านหนึ่งใช่ไหม
ใช่
แล้วก็คือไปกินของเขาหมดเลย
ที่ของคือของที่ลูกค้าของที่ทางร้านให้กับลูกค้าเหรอแล้วตัวเองฟาดหมดเลยเหรอ
ครับแต่ผม ฟาดหมดเลย
เลิศ
ไม่ของกินนั่นคือเตรียม
เลิศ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 
คือมันจะมีบางส่วนที่เตรียมมาให้ลูกค้าอยู่แล้วแต่คือแบบเป็นไอติมมอลโต้ตอนนั้นเขาซื้อมาแล้วเขาก็แบบผมก็จ้องแล้วเขาก็แบบอยากกินเหรอผมก็เลยแบบได้ให้ก็ดีแล้วเขาก็ให้กิน
อ่า แล้วกินไหม
แล้วตัวเองกินก็หมดเลยเหรอเลิศ
<laughs> เขาให้มาเขามีมะม่วงน้ำปลาหวานก็กิน
ไปร้านฉันสิจะซื้อไอติมวอลให้
จริงป่ะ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 
เขากินมอลโต้วอลเขาไม่กินเขา
จริง
กินหมดผมชอบ
พูดอยู่เมื่อกี้นี้
มอโต้กูก็ซื้อให้เราจะกินสิ
หมด อ๋อ
มาเลยถ้าอยากกินไอติมมันจะให้กินไอติม
เวลาพี่แอนชอบมีไอติมกะทิที่มันปั่นรถเข็นอะ
ใช่
ไผ่ทองวะไผ่ทอง
อะไรวะเออไปท้องไปหรอกินไหม
กินไหมล่ะ
ชอบครับชอบชอบผมชอบไผ่ทองรอแล้วนะสัญญานะต้องไปนะ
ถ้ามึงชอบกินไอติมมึงชอบดูดไอติมมึงเจอกู
อ่า
<laughs>
คือคนชอบกินไอติมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับชอบมากเลย
ชอบมาก
ชอบมาก
มีรสชาติแบบเฉพาะไหมชอบแบบรสชาติไหนอะไรอย่างเงี้ย
ถั่วดำสิมึง
เฮ้ย อันถั่วดำก็ชอบ
ใช่ไหม ถั่วเหลืองถั่วดำอะไรอย่างเงี้ยหัวเราะอะไรก็ไม่มีจริงนะพี่เติ้ล
อร่อยอร่อย
ใช่
เนาะ
ไม่คือดาวโยนมาถั่วดำป้ายอย่างเงี้ยนึกออกมันก็เราไม่ทันเนี่ยชอบรสชาติอะไรอ่ะ
ส่วนตัวชอบมิ้นท์ช็อกชอบกินมิ้นท์อร่อย
เฮ้ยเอาจริงชอบมีช็อกเหมือนกันจริง
จริงไหมเนี่ยเอ้ย
นี่ไปสิ
คือแบบ
ถูกคอถูกคอ
นี่มีอยู่ที่ตรงที่มินช็อกมีอยู่อ่ะ
ที่ไหน ไม่เอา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 
<laughs> พูดไม่ได้
ไม่อยากโดนทะลุ ไม่แต่ชอบเหมือนกันเราชอบไอติมมิ้นท์ช็อกแล้วก็ชอบไอมิ้นท์ช็อกที่เป็นแบบน้ำอ่ะใช่
ชนต้องชนมิ้นท์ช็อกเว้ย
ชอบ มีร้านแนะนำมีร้านแนะนำนะมิ้นท์ช็อกเป็นร้านมิ้นท์ช็อกอะแถวแถวอารี
อะไรนะครับ อ๋อ
เราไปร้านนี้บ่อยทุกครั้งที่เราไปอารีถามอิงกับดำเลย ต้องไปกินมินช็อกร้านนี้อร่อยมากร้านนี้แนะนำเดี๋ยวพี่บอกร้านให้หลัง
ใช่
โอเคหลังไมค์นะโอเคครับดิวครับดิวโอเค
จบหลังไม่ใช่ จัดการซะอร่อยมากแต่ถ้าใจพูดชื่อก็คือ
ต้องโอนเงินมา
ติดต่อมาก่อน
โอนเงินมา
ติดต่อมาแล้วโอนเงินอย่าพูดชื่อทั้งวันเลย
โอนเงินมา
จริงๆกินของหวานทุกอย่างเลยผมเป็นคนชอบของหวานมาก
หา
หวานหวานชอบ
พี่กับพี่แอนไม่ชอบของหวานเลยดูตัวพี่แอน
กูชอบสิกูชอบมากของหวานนะของหวานคือของโปรดกูเลย
อ่า
โอเค ความพยาบาทคือ
ของหวาน
อ่า
โอเค ดูปากนางด้วย แล้วเราแบบว่าเต้นด้วยก็เจอคนมากหน้าหลายตามีคนมาจีบไหมอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยก็มีมาบ้างครับผมช่วงที่คลิปมัน mass mass เนี่ยก็มีคนทักมาบ้างใน IG ประมาณเนี้ยครับ
แล้วแบบมีใครตรงสเปคเราหรือว่าสเปคเราเป็นแบบไหนอะไรอย่างงี้ไหม
อืม
จริงๆไม่ได้เป็นคนที่แบบมีสเปคตายตัวขนาดนั้นแต่ว่าจริงๆแบบอยากได้คนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแต่ไม่ใช่เออ
โอเคไอ้เธอนี้หากเรื่องดีๆมีไม่ใช่ไหมเธอแต่พี่ก็ทักมาได้เหมือนกันเนาะ
ได้หมด
ได
พี่แอน้ดูสองน้องด้วยพี่แอนดูสองน้องด้วย
โอเคปะ ไม่เป็นไรหรอกเขาจะมาสอบทำไมล่ะมึงจะให้กูดูสอบหรือกูดูอะไร ทักมาได้นะเขาบอกว่า ไม่ปิดการ
ไม่ปิดการทักมาได้หมดเลยใช่ไหม
ก็จริงๆอยากได้แบบคนจริงใจอย่างเดียวเลยขอให้แบบไม่ทำให้เราเสียใจ
ก็นี่แหละจริงใจนี้ อันนี้จริงใจแต่นี่มีเงินแล้วก็จริงใจด้วยรวย
เว้ย
ใครที่อยากจะจริงใจกับน้องทริกเกอร์นะครับก็สามารถที่จะทักมาได้ที่
ทักหาน้องเขาได้แล้วก็ขอพร้อมเพย์ก่อนนะก่อนที่จะคุยอ่ะ
ขอคนจริงนะครับขอคนไม่เล่นนะครับ
ขอคนไม่เล่น 2,500 ไม่ทัก
สมภาพ
2,500 หายไปก่อนนะราคาไม่ราคานี้หายไปก่อน
หายไปก่อนใช่ ต้องแพงกว่านี้เนาะ
ต้องแพงกว่านี้
โอเค นี่ไม่พูดแต่
ก็โอเคอะคือแบบรู้การอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันจบได้ด้วยเงินแต่ว่าเงินต้องมากพอ
โอเค iPhone 15เพิ่งออก
ใช่ก็ เสนอให้น้องไปเลย
iPhone 15เพิ่งออก
โทรหาพี่แววไหม iPhone 15
ไม่ต้องเสนอจริงก็คือส่งมาเลยจบ
ใช่ส่งมาให้เขาเลยหรือแบบขอพร้อมเพย์อย่ามาเช่า2,500เลยไม่เอา
ใช่ ส่งมาให้เราก็ได้
ใช่เดี๋ยวจะ
เราก็เดี๋ยวข้ามไปลงตึงก่อน
นะ
<laughs> แบ่งให้น้อง
ใช่ใช่มันต้องหารก่อน
อ่ะวันนี้คือแบบคุยกันสนุกมากเนาะน้องทริกเกอร์คือแบบตอนที่น้องมาตอนแรกคือแบบน้องนั่งเงียบๆยิ้มอย่างเดียว
สุดๆเราก็ไม่รู้ว่าจะยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกยังเก่งนิดนึงไงแต่แบบ
เออ
ใช่หรอพี่เอาไงดีวะน้องนั่งเงียบอยู่เดี๋ยวเอาไงดีวะ
เออ ก็ลื่นเลิกมากแต่ต้องขอบคุณผู้จัดการก่อนนะคัดคนมาให้เราอ่ะ
ใช่ happy นะวันนี้ที่แบบเจอน้องทริกเกอร์แล้วแบบเอาจริงๆทุกคนตั้งแต่เราคุยกับน้องมาเนี่ยแรกๆน้องเป็นคนนิ่งๆแต่พอเราเริ่มคุยไปเรื่อยๆมาละลายพฤติกรรมเขาอะพอได้คุยพอเขาจับจุดได้มันก็จะแบบสนุกเนาะเพราะว่า
อืม อืม ใช่
จริงๆในการวันนี้เราเพิ่งมาเจอกันวันนี้วันแรกเนาะใช่ไหมก็คือว่า มันคุยสนุกคุยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ดีใจเหมือนกันที่ได้มารายการวันนี้กับพี่เซฟแล้วก็พี่แอนนาคือแบบขอบคุณมากขอบคุณมากที่แบบพาผมมาแบบให้มาสนุกวันนี้แบบผมตอนแรกผมที่บอกว่าผมมาตอนแรกผมเก่งมากเลยแบบไม่รู้ว่าแบบ
เก่งอะไรไม่มีอะไรเก่งที่เนี่ย
พอคุยจริงๆแล้วพี่สองคนคุยสนุกมากเลยก็ขอบคุณมากครับ
จริง
ขอบคุณมากครั้บ
เย
สุดท้ายนี้ก็คืออย่าลืมฝากตัวเองก่อนอีกครั้งหนึ่ง Instagram TikTok ช่องติดต่อใดๆของน้องที่แบบว่าให้ผู้ชมได้มาแบบว่าแสดงความจริงใจกับน้องหรือว่าเข้ามาเชยชมน้องหรือ
ๆใช่ ใช่ มาเชิญชมน้องมาแต่ไม่ 2,500 แล้วนะ
ขอแพงกว่านั้นอ่ะฝาก
ไปอ่ะ
ครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามผมนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางนี้เลยครับถ้าเป็น Instagram ก็ tg.triggerzz ครับผมส่วน TikTok ก็ tg triggerz_.
อย่า
ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเค
ปริงปริงปริง
พี่แอนฝากเสริมให้นิดนึงแต่ว่าถ้าผู้จัดท่านไหนที่เห็นน้องแล้วก็ชอบในตัวน้องติดต่อมาที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้า IG เป็นเบอร์ของผู้จัดการน้องได้เลยนะจ๊ะ
ใช่
นี
น้องมีความสามารถทั้งเต้นทั้งร้องนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะเอาจริงเรานั่งคุยกับน้องมาเรารู้สึกว่าน้องคนที่แบบว่าเวลาพูดเสียงเขาชัดมาก
่ ใช่
ชัดจริงๆแล้วรู้สึกว่า
ขอบคุณนะครับ
อักขระคือแบบดีมาก
ใช่
มีการแบบว่า dynamic ของเสียงได้ค่อนข้างจะดีมากจริงๆอันเนี้ยอันนี้น่าสนใจใช่
บางคนยังต้องไปเรียนเพื่อพูดนะ
ใช่
ใช่
วันนี้ก็คืออะไรเงี้ย <laughs> คือด้วยความที่น้องจะอยู่ม.5 เนาะแล้วแบบว่ารายการของเราค่อนข้างจะแบบว่ารุนแรงนิดนึง18บวกก็
ใช่ ใช่
ถ้ามีคำไหนที่พี่กับพี่แอร์ได้แรงไปก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วย
ไม่เป็นไรเลยครับไม่เป็นไรเลย
ขอโทษด้วยนะค
ขอโทษด้วยนะ
ครับไม่เป็นไรค
ะ
คะใช่แล้วก็อย่าเพิ่งดราม่าเนาะ
รับ
อย่าเพิ่งดราม่าแล้วก็คุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งมาตีหนูนะคะ
เพราะว่า เพิ่งตีนะจ๊ะใช่เพราะว่าเราก็
ใช่
รู้สึกว่าให้มันเป็นกันเองที่สุด
ใช
ครับ
เนาะ
่
แล้วรู้สึกว่าสมัยนี้คือวัยมันก็คือวัยอะเนาะวัยมันแค่ตัวเลขป่ะแต่สุดท้าย
ใช่
จริง
พอเรามารู้จักกันเราคุยกันมันก็ฟีลแบบ
เสียวเลยอ่ะมึงไว้แค่
เหมือนเพื่อนคุยกันใช
ใช่รู้สึกเด็กลงทั
ตัวเลขอ่ะ
่
นทีเลยอะ
เออ
อะไรอย่างงี้อ่ะสุดท้ายนี้เป็นธรรมเนียมของทางรายการเรานะฮะที่
ธรรมเนียมอะไรครับ
พูดคำว่า
เอาเสียว
โดยที่พี่แอนกับพี่อ่ะจะพูดคำว่าไว้กระเตาะแล้วก็จะพูดโอ้เสียว
ใช่ แต่เสียวในสไตล์ของหนูนะว่าที่แบบคนที่เขารอดูว่าเสียวในสไตล์ของหนูว่าคือยังไง
ใช่ถ้าแบบเฮฮาจะเต็มที่เลย
เอาเป็นแบบเป็นตัวของผมเองเลย
เออ เป็นตัวของเธอเลยเธอเสียวแบบไหนคือเรื่องของเธอเลยเธอจะเสียวเธอจะพลิกเธอจะอะไรก็เรื่องของเธอเลย
ได้เลย จัดไป ได้
มา
พี่นับถอยหลังนะ3 2 1 ไว้กระต่อ
ไว้กระตา
โอ้ยเสียวอะครั
เอ้
บ
ย
โอเคครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
และก็กด subscribe
ให้กับรายการวัยกระเตาะด้วยนะครับ
กับนี่นะจ๊ะ
ครับก็จบลงมาแล้วนะครับสำหรับรายการวันนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการวัยกระเตาะโอ้ยเซลด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
อ่ะแล้วเป็นเด็กกิจกรรมอะไรยังไง
อะไรนะครับพี่
เป็นเด็กกิจกรรมหรือยังไงอย่า dead air อย่า dead air ต้องดูไปที่ ไวท์บอร์ดด้วย
แล้วเราทำไปนะแบบว่าทำกีฬาสีคือทำเป็นตำแหน่งอะไรในกีฬาสีนะ
เป็นดรัมเมเยอร์ครับผม
ดรัมเมเยอร์
ส่วนปีนี้เป็นพิธีกรของงานใช่ครับ
ไม้เลย อ๋อเป็นพิธีกร
ปีนี้เป็นพิธีกรเหรอ
ใช่แต่ว่าปีที่เราเป็นดรัมเมเยอร์ครับ
เป็นหลายอย่างซะเหลือเกินแล้วใน IG อะไรเนี่ยมีทักก็บ้างปังป้าถ้าว่ามีทักก็บ้างปังป้าถ้าว่าเดี๋ยวคัดก่อน
ใครก่อน
คือ
เขาเด็ก
แป๊บนึง
ใครก่อนเหนื่อย
ไว้กระตา เสียว